กลุ่มวัยรุ่นที่ได้ไปนั่งดื่มแอลกอฮอล์อยู่ริมฝายแถวจังหวัดปราจีนบุรี ด้วยความเปลี่ยวของบริเวณนั้น รวมถึงความเมาที่พวกเขาได้ดื่มไปค่อนข้างเยอะ ทำให้พวกเขาต้องเจอกับเรื่องราวหลอนๆ จนต่างคนต่างต้องวิ่งหนี กับเรื่องที่มีชื่อว่า วงแตก นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบุ้ง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน ปัจจุบันคุณบุ้งทำงานอยู่กรุงเทพ แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยไปเรียนซัมเมอร์ที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นบ้านของป้าคุณบุ้ง เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเกือบปี ทำให้มีเพื่อนที่รู้จักค่อนข้างเยอะ ในอำเภอที่คุณบุ้งอยู่จะมีอำเภอเล็กๆ และด้านนอกตัวอำเภอก็มีฝายเก็บน้ำใหญ่ๆฝายหนึ่ง พวกเขากับเพื่อนๆก็มักจะชอบไปนั่งเล่นกันบ่อยๆ ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าฝายที่คุณบุ้งพูดถึงจะไม่เหมือนเขื่อนที่เราเคยเห็นๆกัน เพราะเขื่อนจะมีประตูสำหรับเปิดปิดให้น้ำไหลออก แต่ฝายจะไม่มี เป็นแค่ที่กักเก็บน้ำ เวลาน้ำล้นน้ำก็จะไหลออกมาเอง ซึ่งจุดที่น้ำไหลออกมาจะถูกทำเป็นธารน้ำลักษณะเป็นลานดินกว้างๆไว้ให้ คุณบุ้งกับเพื่อนมักจะพากันไปหาดักปลามากิน ช่วงที่น้ำล้นออก และตรงนั้นก็จะไม่มีบ้านคน เพราะเป็นจุดที่น้ำมักจะท่วมค่อนข้างบ่อย แทบจะเป็นจุดเดียวในจังหวัดที่น้ำจะท่วมหนักกว่าจุดอื่นๆ ถัดจากฝายเก็บน้ำก็จะมีรางรถไฟอยู่ด้านข้าง แล้วก็มีถนนที่ค่อนข้างเก่าสำหรับขับไปที่เขื่อน หลังจากที่คุณบุ้งเรียนจบ เขาก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพจนได้งานอยู่ที่นี่ แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยกลับไปที่จังหวัดปราจีนบุรีอีกเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง คุณบุ้งรู้สึกว่าเขาทำงานอยู่กรุงเทพมาได้สักพัก แล้วอยู่ๆก็นึกถึงเพื่อนที่ปราจีนบุรี เลยตั้งใจจะกลับไปเล่นที่นั่นสักหน่อย จะได้หาเวลาพักผ่อนด้วย พอไปถึงคุณบุ้งก็รีบนัดเพื่อนของเขาให้เข้ามาหา เพื่อนของคุณบุ้งจะมีทั้งหมดห้าคน รวมเขาด้วยเป็นหก คุณบุ้งบอกกับเพื่อนๆไปว่า อยากไปนั่งเล่นน้ำริมฝาย เพราะเขานึกถึงบรรยากาศเก่าๆ เพื่อนเขาเลยไปเอามอไซค์มาสามคัน ซ้อนท้ายกันไป ช่วงนั้นเวลาก็ประมาณห้าโมงเย็น เพื่อนของคุณบุ้งได้เตรียมเครื่องดื่มขนมเพื่อเอาไว้สังสรรค์กัน ก่อนที่ทุกคนจะตรงไปที่เขื่อน ด้วยความที่คุณบุ้งไม่ได้มาที่นี่นาน แต่สิ่งที่เขารู้สึกว่ายังเหมือนเดิมเลยก็คือถนนเส้นทางไปฝาย ถนนเส้นนี้จะมีลักษณะเป็นถนนที่ยกสูงออกจากพื้นเกือบๆเท่ากับความสูงของฝาย และโดยปกติแล้วถนนเส้นนี้ก็มักจะโดนน้ำท่วมบ่อยๆทำให้ถนนมักจะผุพังไปตามน้ำ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการซ่อม ถนนยังคงเป็นถนนลูกรัง มีหลุมมีบ่อเต็มไปหมด พวกเขาขับมาจนถึงเขื่อน ก็เบี่ยงซ้ายออกไปเป็นจุดที่ทางน้ำไหล ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นจะค่อนข้างชันมากๆ คุณบุ้งมองเห็นว่าด้านล่างมีร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งตั้งอยู่ ซึ่งเขาเองก็แปลกใจ ลักษณะร้านค้านี้เป็นร้านที่มีแค่สังกะสีคลุมรอบๆข้าง หลังคาก็เป็นหลังคาหญ้าเล็กๆ ด้านหน้าก็จะเป็นแคร่ไม้ใหญ่ๆตั้งอยู่ แล้วก็มีคนนั่งกินอะไรบางอย่างอยู่ประมาณ สามสี่ คน เขาคิดในใจว่าถึงถนนจะไม่พัฒนา อย่างน้อยก็เหมือนจะมีคนมาเที่ยวเยอะขึ้น แล้วก็มีร้านค้ามาตั้งด้วย พวกเขาขับรถไปจอดตรงจุดจุดหนึ่งที่เป็นที่ที่พวกเขานั่งประจำ คุณบุ้งพยายามมองไปรอบๆ เขาเริ่มนึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเรียน ถัดจากจุดที่พวกเขาอยู่ไม่ถึง ยี่สิบ เมตร ก็จะเป็นฝายชะลอน้ำ และตรงนั้นก็จะมีชาวบ้านหลายคนวิ่งเล่นอยู่ในน้ำ บางคนก็กำลังหาปลา แล้วก็มีเด็กอีกประมาณ สามถึงสี่ คนอยู่ใกล้ๆ เหมือนมาช่วยพ่อหาปลาเหมือนกัน คุณบุ้งเริ่มนั่งลงที่พื้น แล้วก็ตั้งวงดื่มกันไปเรื่อยเปื่อย เพราะไม่ได้เจอเพื่อนนานมากๆ ระหว่างที่เล่าความหลังไปด้วย ดื่มกันไปด้วย พระอาทิตย์ด้านนอกก็เริ่มจะตก แสงเริ่มโพลเพล แต่พวกเขาก็เหมือนจะเริ่มได้ที่ และในตอนนั้นคุณบุ้งก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง เพื่อนของเขาที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามทั้งสี่คน ทุกคนมองไปที่ด้านหลังเขาตลอดเวลา ยกแก้วทีไรก็มักจะมองไปที่ด้านหลัง เหมือนกำลังมองหาอะไรอยู่ ซึ่งด้านหลังคุณบุ้งก็มีแค่ฝายไม่น่าจะมีรถผ่านแน่ๆ คุณบุ้งพยายามหันไปมองว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า แต่ก็เห็นมีแค่ผู้ชายที่หาปลาอยู่ในฝาย กับเด็กอีกประมาณเจ็ดขวบ วิ่งเล่นน้ำอยู่ พอหันกลับมาทั้งสองคนนั้นก็ยังทำท่าทางเหมือนเดิม เพื่อนเขาพยายามมองไปด้านหลังคุณบุ้งตลอดเวลา จนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ แสงรอบๆเริ่มใกล้จะมืด มีเพียงแสงสีส้มๆอ่อนๆ ที่ยังพอมองให้เห็นบรรยากาศรอบๆ เพื่อนของคุณบุ้งยังคงหันไปมองที่ด้านหลังเขาตลอดเวลา ซึ่งตัวเขาเองก็พยายามมองหันไปดู แล้วรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิม ชาวบ้านคนนั้นก็ยังคงหาปลา แต่เด็กๆที่วิ่งเล่นน่าจะกลับบ้านกันไปหมดแล้ว เพื่อนของคุณบุ้งดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆ พวกเขานั่งกินกันต่อจนเวลาผ่านไปหนึ่งทุ่มกว่าๆ เพื่อนเขาก็ได้หยิบเทียนที่เตรียมมาวางไว้ แล้วก็จุดตรงกลางวงเหล้าเพื่อให้มองเห็น ส่วนคุณบุ้งเองก็เริ่มเมา เพราะเขาเองก็ดื่มไปค่อนข้างเยอะ แต่เพื่อนอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆคนนี้จะดื่มเยอะที่สุด ดูสภาพแล้วน่าจะเมากว่าคนอื่นๆ เพราะเขานั่งเงียบแล้วก็คอตกไปแล้ว ไม่พูดไม่จากับใครสักคน คุณบุ้งกำลังจะหันไปคุยกับเพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามต่อ แต่ก็เห็นว่าเพื่อนยังคงมองไปข้างหลัง ด้วยความสงสัยบวกกับความเมา เขาเลยถามเพื่อนไปว่า เฮ้ย พวกมึงมองอะไรข้างหลังกูนักหนาวะ เพื่อนเขาได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบกลับมาเสียงสั่นๆว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร กูว่าเรารีบกินรีบกลับกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปหาที่สว่างๆนั่งกิน ตรงนี้มันมืดมากแล้ว คุณบุ้งได้ยินแบบนั้น ด้วยความที่เขาเมา เขาก็มองไปรอบๆ ตอนนี้ทุกอย่างมีแต่ความมืด และด้วยความที่ไม่มีบ้านคน ทำให้บรรยากาศทั้งเงียบ และก็ดูวังเวงไปหมด มีแค่เสียงเขาและเพื่อนๆที่กำลังนั่งคุยกัน คุณบุ้งเลยบอกว่า เออ กูก็ว่ามันมืดแล้ว เดี๋ยวเรากินหมดตรงนี้ แล้วเราก็แยกย้ายกันดีกว่า แล้วจังหวะที่คุณบุ้งกำลังยกขวดรินเบียร์ให้เพื่อนอยู่นั้น เขาก็หันไปมองหน้าเพื่อน เห็นว่าเพื่อนทั้งสี่คนที่อยู่หน้าเขามีอาการตกใจ บางคนก็ทำท่าสะดุ้ง เหมือนเจออะไรบางอย่าง ทั้งสี่คนจ้องมองไปที่ด้านหลังคุณบุ้ง ตอนนั้นคุณบุ้งก็รีบหันไปมองข้างหลังทันที ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่เกือบจะชิดกับเขา เขาถึงกับสะดุ้ง เพราะผู้ชายคนนี้อยู่ใกล้มากๆ ลักษณะผู้ชายคนนี้ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป เป็นคนเดียวกับที่เขาเห็นยืนหาปลาอยู่ก่อนหน้านี้ ตัวของเขาจะมีความคล้ำๆแดงๆ ดำๆ เหมือนผิวที่ไหม้แดด และที่สำคัญ กลิ่นของผู้ชายคนนี้เหม็นมากๆ เหมือนคนไม่อาบน้ำมาหลายวัน กลิ่นเหม็นคาวเหมือนกับหอยเชอรี่ที่เน่าแล้ว จะมีความเมือกเมือกปะปนอยู่ในกลิ่นเหม็นนั้น คุณบุ้งเห็นแบบนั้นเขาก็เริ่มจะหงุดหงิด เขาหันไปหาเพื่อนกำลังจะถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แต่พอหันไปก็เห็นว่าเพื่อนทุกคนนั่งสั่นอยู่ คุณบุ้งเลยหันกลับไปหาผู้ชายคนนั้นแล้วก็ถามว่า จะเอาอะไรพี่ แต่ระหว่างที่เขาถาม ผู้ชายคนนั้นก็ยังคงจ้องมองไปที่เพื่อนของคุณบุ้ง ไม่สนใจสิ่งที่เขาพูด พร้อมกับค่อยๆยิ้มออกมา เขาพูดกับเพื่อนคุณบุ้งว่า มึงกลัวกูเหรอ ด้วยความที่ตอนนั้นคุณบุ้งเองก็เมาแล้วคิดว่าผู้ชายคนนี้คงจะมาหาเรื่องแน่ๆแล้วด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้เขาเองก็เริ่มโมโหกำลังจะลุกไปถามเขาว่ามีปัญหาอะไร แต่ยังไม่ทันที่เขาจะลุก ผู้ชายคนนั้นก็ลุกพรวดขึ้นมา และจังหวะที่เขาลุกก็เหมือนมีอะไรบางอย่างหล่นออกมาจากปากของผู้ชายคนนั้น ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นอ้วก แต่พอจ้องมองชัดๆสิ่งที่ออกจากปากผู้ชายคนนั้นก็คือลิ้นของเขา ลักษณะเหมือนลิ้นที่จุกออกจากปาก แต่ลิ้นยาวมากๆลากยาวมาจนถึงพื้น คุณบุ้งได้แต่นั่งอึ้งกับสิ่งที่เห็น เพราะเขาเองก็ไม่เคยเจอผี สายตาเขายังคงจ้องมองค้างไปที่ผู้ชายคนนั้น จะลุกก็ลุกไม่ขึ้น เขาได้ยินเสียงโวยวายอยู่ข้างหลังเขา เหมือนว่าเพื่อนของเขากำลังวิ่งหนีกันชุลมุน ส่วนด้านข้างของเขาก็เห็นเป็นเพื่อนอีกคนที่เมาไม่ได้สตินั่งหลับอยู่ คุณบุ้งเห็นว่าผู้ชายคนนั้นค่อยๆใช้มือข้างหนึ่งจับลิ้นของตัวเองขึ้นมากำ แล้วก็ปาดไปที่หน้าของตัวเองสองสามรอบ พร้อมกับหัวเราะไปด้วย แล้วเขาก็ค่อยๆหันหลังแล้วก็เดินหัวเราะไปพร้อมกับลากลิ้นไปทั้งแบบนั้น คุณบุ้งรีบหันกลับไปมองเพื่อนคนอื่น ก็เห็นว่าเพื่อนสองคนขับรถมอเตอร์ไซค์หนีออกไปก่อน ส่วนอีกสองคนก็วิ่งหนีไปที่ถนนใหญ่ คุณบุ้งเองก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เลยรีบลุกออกมาจากตรงนั้นตั้งใจจะไปหาเพื่อนๆก่อน เขาคิดในใจว่าก่อนที่จะขึ้นไปถนนใหญ่จะมีร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งตั้งอยู่ ตั้งใจว่าจะไปขอความช่วยเหลือที่นั่นเพราะร้านค้าก็น่าจะยังมีคน แต่พอวิ่งไปถึงกลายเป็นว่าจุดนั้นไม่มีร้านค้ามีเพียงต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งอยู่ริมถนน และใต้ต้นไม้ก็มีกระทงที่เขาไหว้สัมภเวสีวางอยู่ ตอนนี้คุณบุ้งสับสนมากๆเพราะเขาจำได้ว่าตรงนี้มีร้านค้าอยู่จริงๆก่อนหน้านี้เขายังเกือบจะบอกให้เพื่อนๆมาซื้อของกินที่นี่ไปกินเป็นกับแกล้มอยู่เลย แล้วร้านค้าหายไปไหน เขาพยายามตั้งสติ ยังไงก็ต้องไปรวมตัวกับเพื่อนอีกสองคนก่อน พอวิ่งไปถึงเพื่อน คุณบุ้งก็หันกลับมามองที่วงเหล้า ก็เห็นว่าเป็นขวดเหล้าตั้งอยู่ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นไม่อยู่แล้ว มอเตอร์ไซค์ของพวกเขาอีกสองคนก็ยังคงอยู่ตรงนั้น และที่สำคัญเพื่อนที่เมาหนักที่สุด ก็ยังคงนั่งก้มหัวอยู่แบบนั้น คุณบุ้งหันไปถามเพื่อนว่าจะเอายังไงดี จะทิ้งเพื่อนก็ทิ้งไม่ได้ ผีก็กลัว เขาเลยบอกเพื่อนคนอื่นๆไปว่าให้กลับไปช่วยเพื่อนด้วยกันก่อน แต่เพื่อนทั้งสองคนก็รีบส่ายหัว บอกว่าไม่เอาด้วยต่างคนต่างก็กลัว คุณบุ้งเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยบอกเพื่อนไปว่า ถ้างั้นยืนรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาจะไปคนเดียวเอง แต่ยังไงก็ให้ยืนอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกันก่อน พอคุณบุ้งเดินไปถึงมอเตอร์ไซค์ เพื่อนอีกสองคนก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย เพราะรู้ว่าคุณบุ้งคนเดียวก็คงจะยกเพื่อนไม่ไหว ตอนนี้ต่างคนต่างก็รีบช่วยประคองเพื่อนที่เมาขึ้นมา เพื่อนอีกคนเมาจนลุกแทบไม่ขึ้น ทำให้ค่อนข้างทุลักทุเลกว่าจะอุ้มขึ้นรถได้ พวกเขารีบขับรถออกมาจากตรงนั้นทันที พอเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนก็มารวมตัวกันแล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งบอกว่าที่พวกกูมองไปข้างหลังมึง เพราะพวกกูรู้สึกว่ามันแปลกๆตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจว่าข้างหลังมึงมันเป็นคนหรือว่าเป็นผี เพราะตอนนั้นพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตก แต่ที่หันไปมองเพราะว่าคนที่กำลังหาปลาอยู่ มันยืนอยู่บนฝายทั้งๆที่ฝายลึกเกือบสามเมตร แต่คนที่หาปลามันยืนอยู่แค่หัวเข่าเอง ซึ่งพอคุณบุ้งมานั่งคิดตามก็จริงอย่างที่เพื่อนบอก ชายคนนั้นยืนอยู่บนฝายราวกับว่าฝายตื้นแค่หัวเข่า แล้วเด็กคนอื่นๆก็วิ่งลุยน้ำเหมือนมันตื้นมากๆเขาหันไปถามเพื่อนที่เมาที่สุดก่อนเลยว่า รู้เรื่องกับเขาบ้างไหม แต่เพื่อนก็บอกว่ามันเมาก็จริงแต่มันรู้หมดมันเห็นทั้งหมด แต่มันวิ่งไม่ไหวแล้ว เห็นแบบนั้นตัวก็สั่นไปหมดแต่ก็ลุกไปไหนไม่ได้ คุณบุ้งนึกไปถึงร้านค้าที่เขาเห็น เลยถามเพื่อนไปว่าเห็นร้านค้าเหมือนกันไหม แต่เพื่อนคนอื่นๆก็ทำหน้างงๆ แล้วก็มองหน้ากันพร้อมกับบอกว่าไม่มีนะ ที่ขับมาไม่มีร้านค้าสักหลัง ตอนนี้เขารู้แล้วว่าที่เขาเจอมาทั้งหมด น่าจะเป็นดวงวิญญาณแน่ๆซึ่งเขาได้มารู้ทีหลังว่าบริเวณเขื่อนตรงนั้นจะมีคนจมน้ำตายเยอะมากๆรวมถึงเด็กที่ชอบมาเล่นน้ำแถวนี้ก็จมน้ำตายกันไปหลายคน ตั้งแต่ครั้งนั้น ทุกครั้งที่คุณบุ้งกลับปราจีน เขาก็ไม่เคยไปตรงนั้นอีกเลย ไม่อยากรำลึกความหลังเกี่ยวกับตรงนี้อีกแล้ว และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด ที่คุณบุ้งได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ